สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอำเภอหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ในจังหวัดยะลาครับ ก็คืออำเภอกรงปินัง เรามีข้อมูลที่เอ่อรวบรวมมาทั้งประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ แล้วก็ข้อมูลประชากรด้วยครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจความเป็นมาที่ตั้ง แล้วก็เอ่อโดยเฉพาะลักษณะประชากรที่ค่อนข้างจะโดดเด่นของกรงปินังให้ชัดขึ้นนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาในเอ่อเริ่มจากชื่อกรงปินังก่อนเลยไหมครับ มีเรื่องราวน่าสนใจทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันเลย จากเอกสารนะครับ กรงปินังนี่ถือเป็นอำเภอที่เอ่อค่อนข้างใหม่ในยะลาใช่ไหมครับ เห็นว่าเพิ่งตั้งเป็นทางการเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่เอง
ใช่ค่ะ คือจริงๆ แล้วก่อนหน้านั้นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พื้นที่ตรงเนี้ยถูกแยกจากอำเภอเมืองยะลาออกมาก่อน ตั้งเป็นกิ่งอำเภอนะคะ ก็เหมือนเป็นหน่วยเริ่มต้น ก่อนที่จะเอ่อได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเต็มตัว ตามพระราชกฤษฎีกาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นแหละค่ะ
อ๋อครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นกิ่งอำเภอมาก่อน แล้วเรื่องที่มาของชื่อล่ะครับ กรงปินังนี่เห็นในข้อมูลบอกว่ามีเอ่อมีหลายแนวคิดเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มี สอง แนวคิดหลักๆ ที่น่าสนใจนะคะ แนวคิดแรกเนี่ยเขาว่ามาจากภาษามลายูท้องถิ่นค่ะคำว่ากำปงปิแน
กำปงปิแน
ค่ะคำพงพิแนกำปงนี่แปลว่าหมู่บ้าน ส่วนปิแนหรือที่คนไทยเรียกปีนัง ก็คือต้นหมากนะคะ
อืม
รวมกันก็เลยอาจจะสื่อถึงเอ่อหมู่บ้านที่มีต้นหมากเยอะ หรือหมู่บ้านต้นหมากประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ หมู่บ้านต้นหมาก น่าสนใจครับ แล้วอีกแนวคิดหนึ่งล่ะครับ
อีกแนวคิดก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ อันนี้น่าจะมาจากภาษาไทยถิ่นใต้โบราณนะคะคำว่ากรง แต่กรงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกรงขังนะคะ แต่หมายถึงบริเวณหรือว่าเอ่อพื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับลักษณะภูมิประเทศของกรงปีนังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่ระหว่างทิวเขาพอดี
อืม
คือทิวเขาสันกาลาคีรีกับทิวเขาบือยอ
ครับครับ เข้าใจเลยครับ คือ ชื่อก็สะท้อนทั้งเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องภูมิศาสตร์ด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งสองแนวคิดก็น่าสนใจทั้งคู่เลย
พอพูดถึงภูมิศาสตร์แล้ว กรงปินังนี้ตั้งอยู่ตรงส่วนไหนของยะลาครับ
ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดค่ะ ถ้าเราดูตามแผนที่ในเอกสารเนี่ยจะเห็นว่าทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองยะลาเลย ส่วนทิศตะวันออกก็จะติดกับอำเภอรามันแล้วก็อำเภอบันนังสตา
ครับ
ทิศใต้ก็จะติดกับอำเภอบันนังสตาแล้วก็อำเภอยะหา ส่วนทิศตะวันตกก็ติดกับอำเภอยะหาค่ะ
อืม ครบเลยนะครับ นั่นคือภาพรวมทางภูมิศาสตร์ ทีนี้เรามาดูเรื่องเออผู้คนในพื้นที่กันบ้าง ข้อมูลประชากรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือตัวเลขประชากรเนี่ยประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าคน แต่ที่เด่นมาก ๆ คือเกือบทั้งหมดเป็นชาวไทยเชื้อสายมลายู แล้วก็นับถือศาสนาอิสลามถึง เก้าสิ สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มัสยิดก็เยอะมากนะ สามสิบห้า แห่ง
ใช่ค่ะ จุดนี้เป็นลักษณะเฉพาะที่สำคัญมากๆของกรงปินังเลยค่ะ และพอเราพิจารณาข้อมูลนี้ สิ่งที่น่าสนใจตามมาเลยก็คือจำนวนผู้นับถือศาสนาพุทธเนี่ยมีน้อยมากจริงๆค่ะ อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแค่ สี่สิบสอง คนเอง คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
โอ้น้อยมากนะครับ
ค่ะ ถึงแม้จะเพิ่มขึ้นมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ตอนนั้นมีแค่ ยี่สิบ คนก็ตามนะคะ แต่ก็ยังถือว่าน้อยมาก แล้วในเอกสารก็ระบุด้วยว่าเอ่อในอดีตเนี่ยชาวพุทธส่วนใหญ่อาศัยอยู่รวมกันแค่หมู่บ้านเดียว คือบ้านเบือเนลาลา ในตำบลสะเอะ แล้วก็ไม่มีวัดพุทธในพื้นที่อำเภอเลยค่ะ
ไม่มีวัดเลยเหรอครับ
ค่ะ ตามข้อมูลคือไม่มีวัดพุทธในเขตอำเภอกรงปินัง นอกจากนี้ข้อมูลยังพูดถึงเรื่องที่พื้นที่นี้เคยถูกจัดเป็นพื้นที่สีแดงด้วย
พื้นที่สีดำอันนี้หมายถึงเรื่องความปลอดภัยหรือว่ายังไงครับ
เอ่อตามข้อมูลที่ได้รับมานะคะคำว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยโดยทั่วไปจะบ่งชี้ถึงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงด้านความมั่นคง หรือความปลอดภัยสูงกว่าปกตินะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ความไม่สงบ หรือต้องใช้มาตรการดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวดเป็นพิเศษในบางช่วงเวลาค่ะ
อ๋อครับครับ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับข้อมูลประชากรด้วยหรือเปล่าครับ คือเอกสารดูเหมือนจะชี้ว่าในตำบลอื่นๆ อย่างตัวตำบลกรงปินังเอง หรือว่าห้วยกระทิง ปุโรงพวกนี้ แทบจะไม่มีประชากรชาวพุทธอยู่เลย ยกเว้นอาจจะมีข้าราชการบางส่วนที่มาจากนอกพื้นที่เข้าไปทำงานใช่ไหมครับ
ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ตามภาพที่ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนออกมา คือประชากรส่วนใหญ่ในตำบลเหล่านั้นเป็นชาวไทยมุสลิมเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผม แล้วในแง่การปกครองล่ะครับ แบ่งการปกครองยังไงบ้าง
อำเภอกรงปินังนะคะ แบ่งการปกครองออกเป็นสี่ตำบลค่ะ ก็คือตำบลกรงปินัง ตำบลสะเอะ ตำบลห้วยกระทิง แล้วก็ตำบลปุรง
สี่ตำบล
ค่ะ
รวมทั้งหมดก็ ยี่สิบสาม หมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็มีหน่วยงานท้องถิ่นดูแลด้วยใช่ไหมครับ พวกอบต.อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่เราเรียกกันว่าอบตเนี่ยสี่แห่งเลยค่ะ ก็คือครอบคลุมดูแลรับผิดชอบการพัฒนาในแต่ละตำบลไป ซึ่งอบตหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็คือหน่วยงานหลักที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนที่สุด แล้วก็ดูแลการพัฒนาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นั้นๆค่ะ
ครับสรุปแล้วนะครับประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้คุยกันจากข้อมูลชุดนี้ก็คือกรงปินังเนี่ยเป็นอำเภอที่ตั้งขึ้นมาไม่นานนักมีที่มาของชื่อที่น่าสนใจสะท้อนทั้งวัฒนธรรมมลายูแล้วก็ภูมิศาสตร์แบบไทยๆที่ว่ามีภูเขาล้อมรอบที่ตั้งก็อยู่ทางเหนือของยะลาแล้วก็มีลักษณะประชากรที่เด่นชัดมากๆคือความหนาแน่นของพี่น้องชาวไทยมุสลิมเชื้อสายมลายูเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในขณะที่ประชากรชาวพุทธมีจำนวนน้อยมากจริงๆแล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับความท้าทายด้านความปลอดภัยในฐานะพื้นที่สีแดงในอดีตด้วยทั้งหมดนี้ก็ให้ภาพที่ เอ่อ ชัดเจนและน่าสนใจมากครับ
ค่ะ คือถ้าเรามองภาพรวมแล้วเนี่ย ลักษณะทางประชากรที่เฉพาะเจาะจงแบบนี้ บวกกับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ที่เราคุยกันไป แน่นอนว่ามันย่อมมีอิทธิพลต่อโครงสร้างทางสังคม วัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเอ่อความต้องการหรือความท้าทายเฉพาะของพื้นที่นี้ เมื่อเทียบกับอำเภออื่น ๆ ในละแวกเดียวกันนะคะ
พอเราพิจารณาถึงการกระจุกตัวของประชากรกลุ่มชาติพันธุ์และศาสนา ในระดับที่สูงมากๆแบบนี้ ควบคู่ไปกับบริบททางประวัติศาสตร์เรื่องความปลอดภัยที่ข้อมูลได้กล่าวถึง มันทำให้เกิดคำถามว่าอะไรคือพลวัตทางสังคม หรืออาจจะเป็นความต้องการจำเพาะของชุมชนในกรงปินังที่อาจจะแตกต่างจากพื้นที่ข้างเคียงอื่นๆในภูมิภาคเดียวกัน ก็นับเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำความเข้าใจพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือเฉพาะที่กรงปินังให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ